สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องมิตซูรถสวย by เซลอูนะคะ วันนี้พบกับน้องอูอีกแล้วนะคะ น้องอูมีรถสวยๆนะคะ Xpander GT ค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าแต่งสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหารถ Xpander GT ที่แต่งสวยๆนะคะ เพจนี้เลยค่ะ เพจน้องอูเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ คันที่น้องอูจะพาไปดูนะคะ น้องอูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok นะคะ หรือว่าช่อง YouTube นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูทุกๆคลิปนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าคันนี้ติดตั้งอะไรกันไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะน้องอูเลือกเป็นโลโก้ Xpander นะคะ ซึ่งตัว X จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีดำแบบเงาๆเลยค่ะ ดูสวยและดูดีมากๆนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นโลโก้สีแดงนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับกระจังหน้าเอาผาดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยนะว่ากระจังหน้านี้นะคะ ติดตั้งแล้วดูเท่และดูแบบแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะจะเป็นกรอบป้ายนะคะ แบบ scuff plate สีดำนะคะ นี่ดูเท่ๆกันไปเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตนั่นเองค่ะ ชุดแต่งนี้นะคะน้องอู๋ขอบอกก่อนนะว่า คันนี้ติดตั้งชุดแต่งของ Nexter นะคะ ดูพรีเมียมแล้วก็ดูทันสมัยมากเลยทีเดียวค่ะ ชุดแต่งของเขานะคะน้องอู๋บอกรายละเอียดนิดนึงนะว่า ดูแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูทนทานมากแล้วก็ดีไซน์ของเขา มีไฟ daylight ด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวและก็ดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าคันนี้ด้านข้างสวยขนาดไหนนะคะ ด้านข้างนะคะคันนี้นะคะน้องอูติดตั้งกันสาดสีดำให้ลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ สีดำมีคำว่าโลโก้ Xpander นะคะ ส่วนด้านตรงนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะคะของ Nexter นั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำตัดสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีขาวมุกนะคะ ดูสปอร์ตและดูสวยงามมากๆค่ะ และเพิ่มเติมนะคะคันนี้น้องอูติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าด้วยนะคะ เกรดของเขาเป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะ ก็คือว่าจะมืดข้างนอกนะคะ สว่างข้างในนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะน้องอูแถมเป็นพรม 5D นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ มีเส้นสีเหลืองด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น scuff plate แบบ 2 ชั้นนะคะ มีคำว่า Xpander นะคะ ดูดีและดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องอู๋ให้ดูในส่วนของสเกิร์ตหลังนะคะ สเกิร์ตหลังของ Nexter นะคะ รุ่นนี้นะคะ มาแบบท่อคู่ลายใบไม้แบบนี้เลยค่ะ เท่ๆเงาๆเลย แล้วก็ ที่น้องอู๋ชอบชุดแต่งของ Nexter นะคะ เพราะว่าเขามีเส้นสายสีแดงมาด้วยนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูแบบพรีเมียมมากเลยทีเดียวค่ะ ชอบความทนทานของเขาด้วยนะคะ อ่ะมาต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะน้องอู๋จะเปิดให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดง่ายมากๆนะคะ บอกเลยว่าก้านของเขาจะเป็นแบบ smooth แล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆไฮดรอลิกอะค่ะ พอเปิดขึ้นมาก็คือผู้หญิงก็ใช้งานง่ายนะคะ นี่ค่ะพรม 6D ของเรานะคะ พอติดตั้งแล้วรถของลูกค้านะคะ ดูสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายด้วยนะคะ พรมอันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ คันนี้นะคะด้านในนะคะน้องอูเปลี่ยนจอให้ลูกค้าด้วยนะคะ จอจะเป็นจอใช้งานแบบง่ายมากๆ เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ ด้านหน้า 10 นิ้วเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เขาก็จะดูหนังฟังเพลงนะคะ YouTube สามารถทำงานได้หลายอย่างเลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆสำหรับท่านไหนที่ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงนะคะ ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะ อ่ะต่อมานะคะน้องอู๋จะพาไปดูจอกลางนะคะ จอกลางติดตั้งให้แบบพรีเมียมดูดีมากๆเลยนะคะ จอกลางนะคะน้องอู๋ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ จะเป็นจอ 14 นิ้วค่ะ นี่ดูกันแบบจะจุกๆกันไปเลยค่ะ ใหญ่มากนี่ แต่ว่าการทำงานของเขานะคะ ก็จะลิงก์กันนะคะ สั่งงานจากจอหน้านะคะ นี่ก็จะลิงก์มากับจอกลาง ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Xpander GT ที่น้องอู๋พาไปชมค่ะ สวยงามมากๆกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหา Xpander นะบอกเลยว่ามาดูคลิปนี้ของน้องอู๋นะคะ ลูกค้าจะได้คำตอบแล้วก็ได้วิธีที่แต่งรถสวยๆ และดูพรีเมียมแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็โปรโมชั่นนะคะสำหรับ Xpander GT นะคะน้องอู๋ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากโทรมาสอบถามรายได้หรือเอกสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้เลยเบอร์โทร 0984455935 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้น้องอู๋ขอไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ